นี่ปีนึงกี่ดอก
เอาตีหนึ่งกี่ดอกกันนี่
เอาเสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วไหม หาดอกขึ้น
ห้าดอกห้าดอกขึ้น
นกห้าดอกกันต้องมีแน่นอน
ต้องมีเนี่ยใช่ไหมวันนี้
ครับผม
เสียนว่าแดงละ
เซดอกเจสีนึงวันนี้
สี่ดอกเจอทีหนึ่งเป็นเล่ตามเกมเลย
ตามเขียนก็ห้าดอก
ห้าดอก
เขาคุ้มค่ามีหอกแก
เอามีออกนะ มาแดง เอ้ยสวัสดีครับผมวันนี้เราบ้านดุงบัตร140 บาทเต็มครับนกลอนเลยวันนี้นี่เพิ่งเริ่มขั้นแรกหยกกัด ผมพยายามมันตัวไหนเหล่านี่ ซูเปอร์แมนว้าซ้ำเลยซูเปอร์แมน เอาของบางอาซันไอ้บ่าวจง ซ้ำเลยอ่ะ สี่ดอกกับบ่าวจองวันนี้ขั้นแรกที่มันตาตรงล่างโอ้ตรงตาเล่นไม่รู้ตรงไหน กี่ดอกเลย สองดอกกับผม พี่แดงมาปลื้อครับ
ตายเลย
ล็อกตายเลยนะเหมือนเกรงไหมบางใบเกรงไหมวะบางใบเกรงไหมวะ
ไม่เกรงนะวะจับได้ล็อกก็ตาย
ล็อกตายเลย วันนี้บังซารีก็มานะครับมาลงเป็ดนกน้องปาม แล้วก็ร้านรักสุเพชรชอบ บันทุงเดี๋ยวมาเลยติดตามทองแดงครับยกขัดยกเล็กวันนี้ ปอบกูต่อสู้แหลเป็นพิเศษ ไม่รู้ได้กี่ดอกทองแดงทองแดงนึงแล้ว
ตองแดงนึงแล้ว
ทองหนึ่งทอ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 ง เจ๊ทองแล้วทองห้าห้าเล็บ
ทองเร็ว
ทอง วันนี้ดอนเป็นพิเศษ ได้ดอกเดียวเอามาเลยทองหยกท้องครับหนึ่งมาเลย ทองแดงทองแดง สวยเด็กเดียว นั่นเนียน ทอง สองดอกเอามาไอ้ทองหยกน้ำวับหรือ
เมียวแกก็ดีก็รำเลย
หนึ่ง ทองตัดมาดิเบิ้ลมาดิเบิ้ลมาดิ
ตัวนำรอยไม่ได้
ทอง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  ตามมา โอ้ยดอกนั้นไม่ตัน กาเรียกว่องไปต้องคัด ต้อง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  สองคัดอีกดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว ดอกเดียวสามเรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วนึกว่าจะไม่รอโอ้เทปมาดอกนึง ติดตามยกจริงครับผมตัวนี้กันเชื่ออยู่นอกกาไปหยิบเจ็ดนอกนะ มายก
เร็วเร็วต้อง
มาแล้วหนึ่งดอกกับกรรมการให้แล้วหนึ่งตรอง
เร็วเบิ้ลเร็วเร็วเบิ้ลเร็วเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
สาม
สามเลยสามเลยมันลังสองนะมันไม่ปนสามดอก
สามดอกครับผมเอาตัวต่อไป
ก่อน
ก่อนได้เลย
ลิงหนึ่งครับ รอ
ขายบางอย่างมันครับ บางอย่างมันบางอย่างมันไปกี่ดอก สองดอกครับผมตัวต่อไป ขายบางสาลีนึกมาเลย สอง
ดอก
สองดอกกับผมตัวต่อไป
เอาเร็วเร็วเร็ว
นึกมาเลย
โก้โก้โก้
สองมาเลย
โก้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 เฮ้ยเฮ้ยตุ้ง
กรรมการนายครับเลย
โก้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 
กรรมการนาย สี่ดอกกับผม ริกรออยู่แล้วครับริกรออยู่แล้ว ตัวต่อไปครับ หนึ่งมาเลย สองสอง เขาบังไปเขาบังไป สาม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ สองดอกกับผม เอาตัวต่อไป สองมาเลยครับกรรมการนายสองเลย สาม สี่ สี่ดอกกับตัวต่อไป มา ไอ้จ๋าครับไอ้จ๋าของมังไงมัน
มาดอกมีมั้งครับ
หนึ่งสอง หนึ่งกูแล้ว สามสี่
ดอกเดียวดอกเดียวเข้ามา ดอกเดียวเข้ามา
สี่สี่ดอกกับไม่ตันแล้วสี่ไม่ตันแล้วตัวต่อไปมา
ดอกไม่เกินดิบโยไปจ้ะ
หนึ่งมาแล้ว สอง สองดอกครับตัวต่อไป
สอง
เหลียวครับ บังฮัสซันเหลียว สอง
โอ้โอ้
สาม
โอ้โอ้ไปสี่
สี่ดอกกับผมเอาตัวต่อไป สองมาแล้ว กรรมการนายซี่ครับกรรมการนายซี่ตัวต่อไป
ดอกมีมั้งครับมาดอกมามั่งที่ ต้นเปได้ดิ ดอกมามั่งครับต้นเปได้
เดี๋ยวไอ้ตองยังไม่ถึงที ยังนะครับยังนะ ไม่มีนะครับเอาตัวต่อไป ไอ้กุดกับกล้องบางสลิปนึงมาแล้ว สอง สาม สามดอกกับกล้องบางสลิป ตัวต่อไปครับน้องปาม
ดอกเกิดมั่งที่
มาดูกล้องค่อย
เออใช่
อ๋อกล้องอยู่นี่ สอง สองดอกครับตัวต่อไป หนึ่งมาแล้วไปลงเอาไปลงสองดอกครับผมตัวต่อไปมา หนึ่งมาซุปเปอร์แมนกล้องบังอย่างมัน สอง สาม อ๋อไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ สามดอกกับผมตัวต่อไป หนึ่งมาแล้วติด จ้าแล้ว ซอง ซองดอกกับตัวนี้ เอาตัวต่อไปครับมา
หนึ่ง
หนึ่งครับ กรรมการนับซองครับผม ซองดอกครับผมตัวต่อไปมา
ขอเลยนะขอเลยนะ
บ่จองกับบังฮัสันหนึ่งมา
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ล เรียกเรียกเรียกไม่เอา สอง
ซอง
สองดอก
ซองดอกครับผมตัวต่อไปครับ
ก่อนกัน กัน
กองกกิจครับ หนึ่งมาแล้ว
สอง
ซอง
สองดอก
ซองดอกครับผมตัวต่อไป ไอ้ซักครับอ๋อมังกรเล็ด หนึ่ง
ซักเลยซักเอาไว้ได้ซักใช่
ซอง
ซักไปเลยซักเลยซักซัก
ซองดอกกับผมไอ้ซักตัวต่อไป หนึ่งมาแล้ว ดอกเดียวกับผมตัวต่อไปมา ยังนะ ไม่ออกกับผมตัวต่อไปมา หนึ่งมาแล้ว
ไม่ออกกันเลยไอ้ดอกนี่มาหยุดเฉย
ดอกเดียวกับผมตัวต่อไป นี่เจ้าของเราไร้ไปปาดครับ ส่งการประกวด หนึ่งมาแล้ว
เร็วเลย เร็ว เร็ว ดอก
ดอกเดียวกับผมตัวต่อไป หนึ่งมาแล้ว
สอง
สอง
สองเลย สาม
สามครับ ตัวต่อไป
เปียก
ดอกเดียวกับผมตัวต่อไปต้องมา ต้อง พอลมเก่งพอดีหนึ่งมาแล้ว ต้อง สอง ต้อง สามสี่สี่ดอกกับไปต้องสี่ดอก มาติดตามนกสี่ดอกนะครับ หกนกต่างหมดชิงที่หนึ่งสองสาม ออกกำลังได้เลย เอาเรือมาเลยหนึ่งมาแล้วครับ ต้อง สอง
สอง
สองมาแล้ว
ไม่เอาสองเลย สามสองเลยสองเลยเปียก
สองดอกกับผมตัวต่อไป ไม่ใช่ หนึ่งมาแล้ว
สอง
สอง
สาม
สามสามดอกครับตัวต่อไปมา
หนึ่ง
หนึ่ง
สองกับ
สอง
ได้นะ สามกับ
สาม
มันละตายสามดอก
สามดอกครับตัวต่อไป ไอ้จ๋าครับ ไอ้จ๋าบางอย่างมัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองกับสอง
สองมาหนึ่งกู
สาม
สามสี่
สี่ดอก
สี่ดอกครับผมตัวต่อไป ลีโอบางอาซัน หนึ่งเลยครับ
สองเลยสองเลย
สองเลย
สาม
สาม
สี่ดอกสี่ดอก
สี่ดอกครับ
สี่ดอก
กรรมการให้สี่ครับผมตัวต่อไป
กูลัง
หนึ่ง
ไม่เอาเปียก ไม่เอาเปียก
ยังครับยัง สองดอกกับตัวสุดท้าย ตอนนี้เหลือสองดอกแล้วนะครับสี่ดอกนอกสี่ดอกสองดอกจริงทีหนึ่ง ปล่อยตัวนี้
กล้องดำ
หนึ่งมาแล้วครับ
ยาวอยู่ยาวอยู่ไม่เว้นนะ
เหลียวครับเหลียว
สอง
สอง
ยาวอยู่ยาวอยู่เลยเลย
เบิ้ลไหมเบิ้ล
สามยาวเหมือนเดิมยามดอก
สามดอกครับตัวต่อไปไอ้จ๋า จ๋าอย่ายก
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งกูแล้ว
จัดเจน
สาม
สามดอก
สามดอกครับผม สามดอกต่อกันนะครับเอามาอีกทีเอามาอีกรอบ
แล้วแกมันโยนมันแล้ว ว้า
ว่าตัวไหน
ไอ้จ้าคน
ไอ้จ๋า
ไม่เอา
ยังครับยัง
เปียกเปียก
ยังครับยัง
ไม่ออก
ไม่เอาครับเอามังอาซันเหลียวหนึ่ง เรียบร้อยครับผม ได้แล้วทีหนึ่งตัวนี้ของมังอาซัน
ไอ้
ไอ้จ๋าได้ทีสอง